ไปครับวันนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบการ์ดจอกันครับ ตัวนี้เลยนะครับ Colour Full GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จี โอ ซี นะครับกับผม แอดบอล คอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบหลากหลายเกมกันเลยนะครับกับการ์ดจอตัวนี้นะฮะว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับจะได้กี่เฟรมนะกับหลากหลายเกมเลยนะครับตัวนี้นะฮะ GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จี โอ ซี ของทางค่าย Colour Full ฮะเดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพความแรงกันครับว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเกมแรกกันเลยฮะกับ Apex Legends เดี๋ยวไปชมกันว่าจะได้กี่เฟรมนะกับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จี โอ ซี ตัวนี้นะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปชมกันครับมาครับเดี๋ยวเรามาดู setting กันครับ <coughs> Resolution นะครับผมจะปรับเป็นภาพระดับ Full เอช ดี นะภาพระดับ Full เอช ดี นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ฮะวิดีโอครับนี่ฮะ Resolution นะครับหนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับนี่นะครับ Quality นะครับผมจะปรับการตั้งค่านะครับอยู่ที่ระดับสูงนะไปครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะกับภาพระดับสูงนะครับระดับ High เลยนะครับเปิดให้หมดเลย Enable นะครับนี่ฮะ High High ทั้งหมดเลยนะนี่ครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าภาพระดับสูงเนี่ยนะครับจะได้กี่เฟรมนะ วี แรม ผมปรับเป็น สาม จี ตามสเปคของตัวการ์ดจอเลยนะครับกับเกม Apex Legends นะกับภาพระดับ Full เอช ดี ไปฮะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะได้กี่เฟรมนะกับการ์ดจอตัวนี้นะครับ GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จี โอ ซี นะของทางค่าย Colour Full ฮะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับมาครับตอนนี้เราเข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะกับการ์ดจอตัวนี้นะครับนี่ฮะลื่นๆเลยนะครับเนี่ยแปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมนะกับการ์ดจอของ Colour Full นะ GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จี นะครับการ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความร้อนอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด องศาเท่านั้นเองนะครับนี่ฮะลื่นมากๆนะครับปรับการตั้งค่านะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับวิดีโอฮะ Resolution นะครับหนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับภาพระดับ Full เอช ดี นะ วี แรม ปรับเป็น สาม จิกนะครับตามสเปคของตัวการ์ดเลยนะครับนอกนั้นปรับสุดหมดนะครับปรับ High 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 เปิด Enable นะครับเปิดสุดทุกอย่างนะครับปรับภาพระดับ Full เอช ดี นะเจ็ดสิบ เฟรมนะครับนี่ฮะเจ็ดสิบห้า เฟรมถึง แปดสิบ เฟรมนะโดยประมาณนะครับลื่นมากๆนะครับนี่ฮะปรับสุดกับ Apex ครับถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะเนี่ยเจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมนี่ถือว่าลื่นแล้วนะ สบายๆครับ frame time ก็วิ่งอยู่นิ่งๆด้วยนะครับอยู่ที่ สิบสาม millisec เท่านั้นเองนะครับนี่ฮะลื่นนะครับสบายๆเลยนะกับ Apex นะครับถือว่าทำได้ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะกับการ์ดจอของ Colour Full นะความร้อนก็นี่ฮะดีมากด้วยนะครับเจ็ดสิบสาม องศาเท่านั้นเอง Full Load นะครับก็ถือว่าไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับปกติของตัวการ์ดจอเลยนะนี่ฮะนี่ฮะลื่นๆนะครับเดี๋ยวเกมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบเกม พับจี Steam กันนะครับว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะผมให้ผ่านเลยนะครับก็ได้อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมปรับสุดนะกับภาพระดับ Full เอช ดี นะครับกับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จี โอ ซี ของทางค่าย Colour Full ถือว่าผ่านฮะเล่นได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันนะครับกับเกม God of War สี่ ฮะ กับ GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิก เดี๋ยวมาดู Setting กันครับ Display นะฮะ ภาพระดับ Full เอช ดี นะ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ ไปดู Quality กันฮะ กราฟิกนะฮะ เดี๋ยวผมจะปรับเริ่มต้นที่ Low นะ อ่า นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะได้กี่เฟรมกับการ์ดจอ Colourful GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิก โอ ซี ตัวนี้จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนกัน ยังไงกันกับเกม God of War สี่ ถือว่ากินสเปคการ์ดจอค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะเล่นได้ไหมได้กี่เฟรมเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันสดๆเลยฮะ นี่ครับมาแล้วครับกับเกม God of War สี่ ฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะ ตอนนี้ frame rate นะครับ วิ่งอยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะ บางฉากก็ไปถึง เจ็ดสิบห้า เฟรมเลยนะ กับเกม God of War สี่ เนี่ยฮะโอ้โหลื่นด้วยนะครับ frame time ก็วิ่งนิ่งด้วย สิบสาม millisec เท่านั้นเองนะครับ ความร้อนดีมากครับ เจ็ดสิบสอง องศานะครับ การ์ดจอทำงานอย่างเต็มที่นะครับนี่ฮะลื่นๆเลยนะ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ กับเกม God of War สี่ ฮะ เป็นเกมใหม่ด้วยนะครับ กับการ์ดจอ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิกที่ออกมาหลายปีแล้วก็ยังทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมครับ นี่ฮะ กับเกม God of War สี่ ฮะ นี่ครับผม โอ้โห ลื่นๆเลยนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า เฟรมโดยประมาณนะ กับ God of War สี่ ภาพระดับ Full เอช ดี นะครับ ลื่นนะครับเนี่ย เล่นได้สบายๆเลยฮะ นี่นะครับ เกมนี้ก็ถือว่ากินสเปคทั้งการ์ดจอและ ซี พี ยู ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่า หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จี ก็ยังเอาอยู่นะ นี่ฮะ เล่นให้ดูครับ ไม่มีกระตุกด้วยนะ หกสิบ เฟรมเลี้ยงตัวนะครับ บางฉากก็ได้ถึง แปดสิบ เฟรมด้วยนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้จะเล่นได้ลื่นๆนะฮะ กับการ์ดจอที่ออกมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมภาพคมชัดครับ นี่ฮะ ลื่นๆครับ โอ้โห สบายเลยนะครับ สบายๆกับเกม God of War สี่ นะ นี่ฮะ ชิลๆเลยนะครับ กับเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่กินสเปคการ์ดจอสูงมากนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ กับตัวกับเกมนี้นะ นี่ฮะ การ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ความร้อนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศาเท่านั้นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะ frame rate ก็ได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า เฟรมนะครับ ถึง แปดสิบ เฟรม โดยประมาณเลี้ยงตัว หกสิบ เฟรมนะกับเกมนี้นะครับ ไม่มีกระตุกนะ ลื่นนะครับเนี่ย ไม่มีกระตุกเลยนะครับ เล่นได้สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเกมต่อไปนะที่ผมจะไปทดสอบให้ชมกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับ กับ Call of Duty Warzone ฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะไหวไหมนะครับสำหรับเกมนี้ผมให้ผ่านนะเล่นได้อย่างนี้ก็ถือว่าสบายๆแล้วนะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยฮะกับ Call of Duty Warzone ครับ Warzone ไปครับ ไป Setting กันฮะ Option นะครับ ไปที่ Graphic นะครับ Resolution นะครับ ผมปรับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะนี่ฮะภาพระดับ Full เอช ดี นะครับ ความคมชัด Quality นะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ผมจะปรับเริ่มต้นที่ Low นะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะกับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิก นะครับตัวนี้นะจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับจะได้กี่เฟรมจะไหวไหมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่ากับเกมนี้นะครับถือว่ากินสเปคการ์ดจอ นะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็เราไปชมกันว่าจะเล่นได้กี่ frame rate กันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับกับเกม Call of Duty Warzone นะครับนี่ฮะไปฮะไปครับกับ Warzone ฮะนี่ครับโอ้โห แปดสิบ เฟรมถึง เก้าสิบ เฟรมเลยนะ ไม่น่าเชื่อฮะกับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิก ตัวนี้ Warzone นะฮะเกม Call of Duty Warzone ปี สองพันยี่สิบสอง กับ Colour Full GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิก ตัวนี้ ปรับภาพระดับ Full เอช ดี นะครับ Quality อยู่ที่ Low นะ เก้าสิบ เฟรม นี่ฮะ มีให้เห็นนะฮะ เก้าสิบ เฟรมนะครับ โอ้โห ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ก็เล่นได้ลื่นๆนะ frame time ก็วิ่งนิ่งๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นจริงกันนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ มาแล้วครับ นี่ฮะ โอ้โห ลื่นๆเลยนะครับเนี่ย เลี้ยงตัวก็ หกเจ็ดสิบ เฟรมนะ โดยประมาณนะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ เล่นจริงนะ เนี่ยคนเยอะๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ บางฉากก็ถึง เจ็ดสิบ เฟรมนะ นี่ฮะ ไปครับ นี่ฮะ อันนี้ขับรถนะครับ นี่ครับผม สิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม โดยประมาณนะ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิก ตัวนี้นะครับ ของทางค่าย Colour Full นะ ลื่นๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โห ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะ กับการ์ดจอตัวนี้ออกมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ยังเล่นได้ดีอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ กับเกมใหม่นะครับ Call of Duty Warzone ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับ นี่ฮะ ลื่นๆนะครับ นี่ครับ โอ้โห โดนยิงฮะ หกสิบ เฟรมเลี้ยงตัวนะครับ บางฉากก็ได้อยู่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมเลยนะครับ ก็ลื่นๆนะครับ ไปครับ นี่ฮะ เล่นให้ชมกันชัดๆกันเลยนะครับ กับเกมนี้ถือว่ากินสเปค การ์ดจอและ ซี พี ยู ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า ก็สามารถเล่นได้นะครับ นี่ฮะ ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมด้วยนะครับ ลื่นๆแบบนี้ก็ถือว่าสบายๆครับ ชิวๆนะครับ กับการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิก นะครับ ของทางค่าย Colour Full นะ นี่ฮะ โอ้โห ลื่นๆครับ ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กับผม แอดบอล คอมพิวเตอร์ นะครับ ก็จะมีการ์ดจอนะครับ หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้ออยากหลากหลายแบรนด์เลยนะ เอามาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ มาทดสอบเล่นเกมให้ชมกันนะครับ แบบนี้นะ นี่ฮะ ลูกค้าก็ได้เห็นกันชัดๆเลยกันด้วยนะครับ ว่าเจ้าการ์ดจอแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับ ก็นี่ฮะเล่นให้ชมกันสดๆนะครับ มาอัปเดตอยู่เป็นประจำนะครับ นี่นะครับ ลื่นๆแบบนี้หายห่วงครับ frame time ก็วิ่งอยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่ millisec เท่านั้นเอง ถือว่าสบายๆชิวๆเลยนะครับ นี่ ลื่นมากๆเลยนะ นี่ฮะ โอ้โห ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ การ์ดจอตัวนี้ก็ออกมาหลายปีแล้วด้วยนะครับ ก็ยังเล่นกับเกมปัจจุบัน ได้อยู่นะครับ นี่ฮะ ผมก็มาเล่นให้ชมกันนะครับ โอเคครับ ยังไงกลับลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามนะครับ กับผม แอดบอลคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ก็จะมีทางแฟนเพจ Facebook ช่อง YouTube แอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ TikTok นะครับ แอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ แอดบอลคอมพิวเตอร์ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ โอเค ยังไงกลับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ